ที่นักข่าวกีฬาบอลไทย by มาโน่ โพลกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 24 ธันวาคม 2564 โดยชาวว่าครั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวบอลไทยช่วงเที่ยงของวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ เกิดอะไรกันขึ้นช็อกปาร์คคังซอปรีเข้าหาเรื่องธีราทรแบ็กซ้ายเอเชียช่วงหลังเกม โดยการนี้ควันหลงหลังเกมทีมชาติไทยอัดเอาชนะเวียดนามไป 2-0 คว้าชัยเลกแรกซูซูกิคัพ 2020 ที่สิงคโปร์เนชั่นแนลสเตเดียมได้สำเร็จนะฮะแต่ช่วงหลังเกมระหว่างทีมชาติไทยกำลังเดินขอบคุณแฟนบอลที่เข้ามาเชียร์ในสนามจู่ๆปาร์คฮังซอหัวเรือใหญ่ทีมชาติเวียดนามทำท่าจะปรีเข้าไปหาธีราทรบุญมาทันแบ็กซ้ายเอเชียของทีมชาติไทยเหมือนจะเข้าไปตำหนิอะไรบางอย่างทำเอาเดือดร้อนกันทั้งสองฝ่ายต้องรีบเข้าไปห้ามกันอย่างวุ่นวายกันเลยทีเดียวซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าสาเหตุที่ทางธีราทรบุญมาทันไปทำอะไรให้เจ้าตัวก็ยังไม่รู้เองเลยว่าทำอะไรไปหรือว่าเกมนี้เจ้าอุ้มนะฮะเล่นดีเกินไปหรือเปล่าในครั้งนี้ แต่อย่างไรก็ตามธีราทรนั้นตัดสินใจจะเดินห่างออกไปและเดินไปขอบคุณแฟนบอลไทยซึ่งนั่นเป็นการควบคุมอารมณ์ได้ดีเป็นอย่างมากในครั้งนี้โอ้โหเป็นว่างานนี้นะฮะเจอความเหนือชั้นทั้งเกมนะผมแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับอารมณ์งานนี้เวียดนามเอาไม่อยู่นะฮะถือว่าไทยนะผมปีนี้แชมป์มาชัวร์อย่างแน่นอนขอแค่อีกนัดเดียวเท่านั้น ก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยครับเรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ มาโน่ โพลกิ้งแถลงข่าวสาเหตุที่ทีมชาติไทยกำชัยเหนือเวียดนาม โดยมาโน่ โพลกิ้งหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยยืนยันแล้วว่าทีมของเขานั้นยังไม่มีความคิดที่จะผ่อนเครื่องนะฮะในการเจอกับทางเวียดนามเลกที่ 2 แม้จะชนะมาก่อนในเลกแรก 2-0 ก็ตามทีโดยเกมแรกของศึกชิงแชมป์อาเซียนรอบรองชนะเลิศเป็นไทยทำได้ดีกว่าและก็เอาชนะไปได้ 2-0 จากการยิงของชนาธิปสงกสินทั้ง2ประตูเลยก็ว่าได้จะต้องเจอกันอีกครั้งในวันที่ 26 ธันวาคมที่ถึงนี้ เดี๋ยวเขาจะบอกว่ามันเป็นก้าวแรกที่สำคัญสำหรับการเก็บชัยชนะมาได้แต่งานของไทยยังไม่จบนะครับเรายังมีจุดที่ต้องปรับปรุงและก็ทำให้ดีกว่านี้อย่างไรก็ตามมันสำคัญมากเลยนะที่ได้ผลการแข่งขันที่ดีมาก่อนช่วงพักครึ่งหลังเนี่ยจากนำไป 2-0 ก็พยายามปรับทีมเพื่อแพ็กเกมแล้วและก็เน้นสวนกลับแทนจุดได้จุดโทษก็พลาดไปไม่อย่างนั้นจะเป็นอะไรที่ perfect มากๆมาโน่คนนี้ก็ได้กล่าวนะฮะ ทุกคนรู้ว่าโค้ชปาร์คเนี่ยมีสถิติที่ดีในการเจอกับทางอาเซียนและเราเองนั้นก็อยากจะหยุดสถิตินี้จงได้ทุกคนรู้ว่าไทยสามารถเอาชนะเวียดนามได้แต่ก็ยังเหลืออีก 90 นาทีที่ต้องมีสมาธิและเอาชนะให้ได้ใน1เกมนี้ โดยเกมนัดที่ 2 ยังเป็นแบบเดิมเรามีประตูนำอยู่แต่ก็รู้ว่าสามารถทำได้ดีกว่านี้นะฮะ ซึ่งเราจะวิเคราะห์เกมนี้แล้วค่อยมาคิดถึงแผนการเล่นกันอีกครั้งแต่ก็ยังไม่สามารถบอกได้เลยว่าจะเล่นแบบใด แน่นอนว่าประตูแรกนั้นมันคือความโชคดีเล็กน้อยแต่ที่สำคัญเรานั้นสามารถลงโทษเวียดนามจากจุดที่ผิดพลาดและก็ทำให้ทีมออกนำไปก่อนได้แต่ประตูที่2ต้องยกว่าเป็นการเข้าทำที่สวยงามของทีมชาติไทยจริงๆนะ ผมไม่ได้เซอร์ไพรส์กับการส่งผู้เล่นของเวียดนามนะเพราะเรารู้จักเหวียนวานตวนอยู่แล้วคิดว่าน่าจะเอามาใช้งานในเกมโต้กลับได้แต่ทีมไทยก็มีข้อได้เปรียบจากการนำอยู่ 2-0 ส่วนจะเล่นอย่างไรคงต้องมาดูกันอีกทีตอนนี้สิ่งสำคัญก็คือต้องรีบฟื้นฟูสภาพร่างกายของลูกทีมกลับมาให้ได้ภายใน2วันนี้เรารู้ดีว่าเวียดนามเป็นทีมที่เล่นหนักอยู่แล้วและก็ทำได้ดีในแบบนี้มาโดยตลอดนะแต่ทุกอย่างก็โอเคและก็ไม่ได้หนักจนเกินไปมันคือฟุตบอลและไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเรื่องนี้ทั้งนี้มาโน่ โพลกิ้งนะฮะเตรียมนำทีมชาติไทยลงสนามในเลกที่2ชี้ชะตากับทางทีมชาติเวียดนามวันที่ 26 ธันวาคมที่ถึงนี้ใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมแล้วก็ร่วมเชียร์กันได้นะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนหลังเห็นเวียดนามพ่ายยับต่อทางทีมชาติไทย เรามาดูความรู้สึกหรือความคิดเห็นของแฟนบอลอาเซียนกันดีกว่าว่าเขาจะว่าอย่างไรกันบ้างเริ่มจากนะผมคอมเมนต์ที่1นะฮะทีมชาติไทยแข็งแกร่งมากด้วยไมซิเจแล้วก็ธีราทรจากเจลีก คอมเมนต์ต่อมาสาเหตุที่ไทยชนะเวียดนามได้เป็นเพราะมีส่วนสำคัญอย่างชนาธิป คอมเมนต์ต่อมาคุณรู้สึกอย่างไรปาร์คเล่นดีไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อมาผลงานที่ยอดเยี่ยมมาจากประเทศไทยและเป็นผู้เล่นหลักที่สุดยอดอย่างทางชนาธิปสงกสินก้าวต่อไปทีมชาติไทยในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาจุดหมายต่อไปของเวียดนามไม่ใช่ดีสุดนะฮะแต่ปลายทางของพวกเขาอยู่ที่สนามบินนานาชาติเวียดนามขอแสดงความยินดีกับเวียดนามสนามบินกำลังรอคุณอยู่ในการต้อนรับคุณกลับบ้านนะ คอมเมนต์ต่อมาทีมไทยเล่นอย่างเหนียวแน่นเวียดนามอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างต่อเนื่องแต่ก็ยังสามารถยิงได้หลายลูกนะฮะผมคิดว่าตอนจบเกมเวียดนามเนี่ยไม่ได้โดนจุดโทษนะแต่โดยรวมแล้วไทยทำได้ดีกว่ามากเลยขอแสดงความยินดีกับทางกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาประเทศไทยโชคดีมากและเล่นอย่างชาญฉลาดหวังว่าทางอินโดนีเซียเนี่ยจะเล่นเก่งเหมือนไทย คอมเมนต์ต่อมา ไทยมีแนวรับที่ดีในเกมรุกผู้เล่นหลักเหนืออาเซียนดีกว่ากวงไห่ด้วยโชคไม่ดีจากเขา2ครั้งด้วยความสามารถนั้นเขาควรย้ายไปเจลีกแข่งขันกับทางชนาธิปบางทีวันนี้ไม่ใช่วันของเวียดนามฉันแน่ใจมาว่าเลกที่2พวกเขาเนี่ยจะเต็งรังตั้งแต่ต้นเกมอย่างแน่นอน ยินดีด้วยไทยแลนด์เกมมันมากน่าติดตามเป็นอย่างมากเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาขอให้โชคดีกับรอบที่3นะครับเจอกันรอบชิงชนะเลิศนะเพื่อนชาวอินโดนีเซีย คอมเมนต์ต่อมาไทยดีกว่าเวียดนามไม่เข้าใจว่าทำไมแฟนเวียดนามไม่ยอมรับความจริง คอมเมนต์ต่อมามันเป็นการแข่งขันที่รวดเร็วแต่ดูเหมือนว่าประเทศไทยนั้นจะเน้นไปที่การโต้กลับอย่างรวดเร็วและก็บังคับให้แนวรับของเวียดนามผิดพลาดในครั้งนี้ เวียดนามก็มีโอกาสมากมายแต่มันก็ไม่เข้าข่ายนะ คอมเมนต์ต่อมาเวียดนามคือทีมที่ดีที่สุดในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาขอแสดงความยินดีกับประเทศไทยและรักษาจิตวิญญาณของเวียดนามเอาไว้พวกคุณยังมี 90 นาทีในเลกที่ 2 นี้ คอมเมนต์ต่อมาการชนะของเวียดนามของไทยนะฮะง่ายกว่าการเอาชนะติมอร์เลสเต้เป็นอย่างมากเลยนะ ต่อมานะครับผมไทย 2-0 ดังนั้นเวียดนามระดับเดียวกับทางติมอร์เลสเต้ คอมเมนต์ต่อมายินดีกับทางทีมชาติไทยเป็นอย่างมากเลยนะพวกคุณควรค่ากับชัยชนะในวันนี้โดยรวมแล้วทีมไทยทำได้ดีกว่ามากเลยทีมเวียดนามน่าจะเก็บมันเอาไว้สำหรับเกมต่อไปไม่อยากจะโทษกรรมการแต่ก็มีบางอย่างผิดปกติกับการตัดสินใจของเขากับทั้งสองทีมนี้ คอมเมนต์ต่อมาฉันเคารพเหงียนกวงไห่จริงๆเขาเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดของเวียดนามเขายิงความน่ากลัว2ครั้งฉันชอบเขานะ ยินดีด้วยทีมชาติไทยด้วยความเคารพทีมเวียดนามทั้งสองคือทีมที่ดีที่สุดในครั้งนี้ คอมเมนต์ต่อมาไทยคู่ควรกับชัยชนะยินดีด้วยนะ คอมเมนต์ต่อมายินดีด้วยประเทศไทยฉันดูเกมนี้ไทยเล่นได้ดีมากฉันขอให้เกมต่อไปไทยโชคดีกับทางกัมพูชา คอมเมนต์ต่อมาชนาธิปสมควรได้แฮตทริกนะ คอมเมนต์ต่อมาแมตช์นี้ไทยแลนด์สมควรชนะจริงๆนะ และคอมเมนต์สุดท้ายงานนี้ชนาธิปมันน่ามหัศจรรย์จริงเด็กคนนี้ เป็นว่างานนี้ก็เป็นฝั่งคอมเมนต์ของแฟนบอลอาเซียนนะฮะที่เห็นเกมนัดเมื่อคืนนี้ที่ทางไทยนั้นถล่มเวียดนามเละเทะไป 2-0 ซึ่งจริงน่าจะมี 3-0 แต่เจ้าลิงน้อยนั้นไปยิงตรงโกซะอย่างนั้นนะครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ มาดามแป้งชมแข้งทีมชาติไทยคุมอารมณ์ได้ดีแม้โดนเตะทั้งเกมก็ตามที โดยมาดามแป้งชมเปาะเลยนะฮะนักเตะช้างศึกควบคุมอารมณ์ดีมากเลยนะแม้เจอลูกปะทะหนักจากทางเวียดนามเชื่อพัก2วันโค้ชมาโน่จะแก้ข้อผิดพลาดจากแมตช์นี้ให้ดีกว่าเดิมขอบคุณแฟนบอลชาวไทยที่ร่วมเชียร์จากทางบ้านและก็มาให้กำลังใจ และก็มาใกล้ชิดขอบสนามขนาดนี้ ซึ่งมาดามแป้งนวลพรรณล่ำซำผู้จัดการทีมชาติไทยนะฮะ ได้ออกมาเปิดใจนะผมหลังจากที่ทัพช้างศึกสามารถเอาชนะเวียดนามไป 2-0 ในเกมรอบรองชนะเลิศนัดแรกศึก AFF Cup 2020 กุมความได้เปรียบไปก่อนในเกมแรกเป็นการคลายล็อกความกดดันให้กับทางแป้งและก็ทีมงานทุกคนมาดามแป้งได้เริ่มกล่าว เพราะด้วยสถิติต่างๆของเวียดนามที่ค่อนข้างจะดีกว่าแต่วันนี้เราก็ได้แสดงให้เห็นแล้วว่าเรากลับมาแล้วที่ต้องชื่นชมมากกว่าโชว์ความสามารถยอดเยี่ยมในสนามแล้วที่อดพูดถึงไม่ได้ก็คือทุกคนนั้นมีสติควบคุมอารมณ์ได้ดีแม้จะถูกเล่นแรงนะฮะถูกยั่วยุในหลายจังหวะนี่คือสปิริตที่น่าประทับใจในครั้งนี้ หลังจากนี้ต้องทำงานอย่างหนักกันต่อไปมีเวลาอีกเพียงแค่2วันให้เราลุยต่อวันนี้ได้เห็นข้อผิดพลาดหลายจุดที่มาโน่และผู้ช่วยผู้ฝึกสอนต้องช่วยกันแก้ไขในนัดที่2เราทำให้ดีกว่านี้สุดท้ายขอบคุณแฟนบอล ทุกคนทั้งในสนามแข่งขันและคนที่ทางบ้านด้วยที่กำลังส่งกำลังใจมาให้เชียร์กับทีมชาติไทยอย่างต่อเนื่องเชียร์เราต่อไปนะคะผู้จัดการทีมช้างศึกกล่าวปิดท้าย สำหรับเกมรอบรองชนะเลิศนัดที่ 2 ทีมชาติไทยพบกับทางทีมชาติเวียดนาม จะลงเตะในวันอาทิตย์ที่ 26 ธันวาคม ที่สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์เวลา 19:30 น.ตามเวลาของประเทศไทยถ่ายทอดสดทางช่อง 7 HD และช่อง AIS Play ในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ก็ฝากกันด้วยนะครับทีมชาติไทยสู้เว้ยสู้เว้ยสู้เว้ย และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โพลกิ้งสไตล์ประจำวันที่ 24 ธันวาคม 2564 โดยชาวบ้านครั่งฟุตบอลไทยครับ